เฮ้ย คุณหน่อมแนมแต้มพันแปดมา เราจะต้องเอาจัดการคุณหน่อมแนมให้ได้นะครับ นี้แบบตีสองนะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ย คุณหน่อมแนมทำไมไม่ยอมนอน ทำให้ผมต้องตื่นมาเล่นเนี่ย เห็นไหม ใช่ครับ เปิดมาปุ๊บแล้วเจอคุณหน่อมแนมก็เลยอ่ะเล่นซะหน่อยครับ ไปเล่นกัน นี่ปล่อย ไปครับผม เล่นไป เอาไงคุณจะกินตัดผมก่อนว่า กินตัวนั้นใช่ไหม กินตัวนี้ครับ กินตัวนี้ครับผม ดันขึ้นไปเลยครับ ตบมานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ไป มาทำงานหน่อยเร็ว ถอยดีครับ รออะไร ไปครับผม คุณเขามันโล่งโจ้งซะเหลือเกิน จอหน่อยครับ จอหน่อย ทำไร นี่พี่เล่นตัวนี้ดีกว่า คุณเขามันโล่งโจ้งซะเหลือเกิน เราจะต้องกินหน่อยซะแล้ว เขากิน อ้าว มามาบัง อ่ะเธอเออเอามาบังเหรอ แป๊บหนึ่งนะผู้ชม เขาจะลุกกินเรือเรานี่หว่า ใช่ไหม เหมือนเขาจะลุกกินเรือเรา งั้นผม ไงดี เดี๋ยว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 ลองดูดีๆนะครับ จะมาลุกกินเรือเราวะ เฮ้ย จะไปลุกกินเรือเรา หนีดิครับ อยู่ทำไม ข้าพเจ้าอยู่ หนีเลย เฮ้ย ขุนหนี ทำไมขุนหนีล่ะ ดันขึ้นไปครับ เฮ้ยม้าแม่งซิกแซกว่ะ ม้าพี่เอาซิกแซกนั้นกินแม่งเลยดีไหมเนี่ย แป๊บนึงท่านผู้ชมใจเย็นใจเย็นเขากินตรงนั้นได้ ไปครับ เดี๋ยวเรามาผูกตรงนี้ ประเด็นก็คือเราทำการท่าทีว่าป้องกันม้าแต่จริงเราจะเอาเรือเนี่ย ลำล่างเนี่ยมาจ่อหน้าคุณนะครับ ผมว่าผมคิดแผนชั่วอะไรออกได้แล้ว เฮ้ยโหแม่งรู้ทัน โอ้ไม่ทันเลย อืม นี่ดีกว่าท่านผู้ชม จ่อหน้าคุณครับ ให้คุณเขาเสียวเล่น อ่าดันไปตานั้นเว้ย เราดันตัวนี้ดีกว่า โอเค เรามากินไปเลยดีไหม กินไปเลย เขาน่าจะทิ่มลงมาอ่ะผมกินตัวนี้ไปเลยครับ โอเคไป โคนทำงาน <laughs> น้องขุนรู้สึกอึดอัดไหมครับน้องขุน เฮ้ยน้องขุนหนีว่ะน้องขุนจะหนีไปไหน ตามตามวิญญาณตามติดวิญญาณตามติด หนีไปตามเองแหละ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม อือฮึ ผมจะ งี้ดีกว่าล่อให้เขาเอาดันโคนมา จะดันว่าโคนอ่ะ หรือว่าจะเอาเรือมาอุด เพราะมันได้จังหวะครับเฮ้ยแม่งจะเอา เอาเรือลงมาเหรอ ทิมขึ้นไปครับ เอามาเรือลงมาไม่ได้มันติดโคน เรือลงมาไม่ได้มันติดโคนโอ้โหมามาอยู่ตัวนี้แทนเว้ย ถ้าผมหงายเนี่ยคิดว่าเขาคงกินเลยแหละอันนี้ผมเดานะ เฮ้ย ได้ท่าทีนี่หว่า อือฮึ มาจอดตรงนี้หน่อยดีกว่า นี่ เผื่อเขาพลาดนะ เผื่อเขาพลาด อะไร นี่ นี่แม่งเลย นี่ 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 ทิ่มแม่งเลย ทิ่มโคน อ่า โคนหนีไปตานั้นเว้ย แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมคิดว่าเขาน่าจะทิ่มผม เอ่อ ทิ่มใส่ผมเร็วๆนี้แล้วแหละ แป๊บนึง ผมกำลังดูว่ายังไงดี เขาตัวนั้นดันได้ ตัวนี้ดันได้ น่าจะดันใส่ผมเร็วๆนี้แล้วแหละ โอเค ไปครับผม เพื่อโคนตายนะครับ จะได้มีตัวสำรอง อ่า คิดแล้วว่าเขาต้องทิ่มตัวนั้นนะครับ กิน โอเค ไปครับ ต่อตัวนี้ ต่อโคน นี่ ต่อตัวนี้ เราจะไม่ยอมให้เรือเขาลงมาเด็ดขาดนะครับ ทำไง โคนจะกินหรือว่าโคนจะหนี กินครับผม กิน เดี๋ยวผมไปตบม้าเขาหน่อยดีกว่าอย่างงี้ รู้สึกเหมือนม้าเขาแบบว่า น่ากินซะเหลือเกิน ต้องเอาซะหน่อย กินม้าหน่อยดีกว่า เอาไง ม้าหนีไปไหน ม้าหนีไปตานั้นนะครับ ไปครับ วิญญาณตามติดครับ เฮ้ย หนีมาป้องกันเหรอ กินดิครับ รออะไร กดครับผม ทำไร จะมาลงมาลุกพี่เหรอ ตามติดครับ วิญญาณตามติด ทำไง แล่นเรือลงมาดิ เรือลงมาไม่ได้ เป็นไง เรือมันลงมาไม่ได้ แย่แล้ว คุณดอมแนม ทำไงครับ จะลงมาลุกเปล่า ม้าจะลุกผมเปล่า อืม หน่อมแนมคิดหนัก มา คุณหน่อมแนมเอาไง เฮ้ย ต่อมาเว้ย แป๊บนะท่านผู้ชม อือฮึ เขาต่อมาว่ะ เฮ้ย แต่เรากินฟรีนี่หว่า เรากินตัวนี้ท่านผู้ชม เราชั่วร้ายอยู่แล้ว เรากินตัวนี้ท่านผู้ชม เราชั่วร้ายอยู่แล้ว <laughs> ทำไรพี่ทำไร ลุกดีครับ รออะไรล่ะ กินดีครับ เราเป็นต่อนี่หว่า กินไม่ให้หมดเลย ไถไม่ให้หมดเลย กินครับผม ไปครับ ไปครับผม จะมากินเหรอ ไปครับ ลุกครับผม ไม่ให้กินครับ <laughs> เอาไง เอาไง คุณหน่อมแนม หน่อมแนมจะมาเล่นวิธีนี้ไม่ได้ <laughs> ยอมแพ้